มีหลานมาประกวดไหมนี่
ครูสัพพชนศรีสมบัติค่ะขวัญอายุ4 ขวบค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่
ใช่ไหมบ้านชื่อคุณครูนี้คุณครูประจำชั้นคุณครูนี้ชื่อหนูชื่อน้องฟ้า โอ้ย มวนเสียหัน
น้ำยังโคตรเตโฮโก้
ฮะ ค่ำคืนนี้นะครับ เลย เอามา8 6แล้วนะ ช่วยหนูหน่อยค่ะหนูอยากมีดอกไม้นะคะสวยๆทั้งสีแดงและผอ.ทิติวรดานะครับเป็น หมายเลขต่อไปง่วงนอนและใหญ่ประชาชน สายสะพายและ ที่ได้มาร่วมให้กำลังใจนะครับและร่วมเป็นเกียรติและเป็นผู้มอบรางวัลขวัญ ขอเบิ้งผู้ฝึกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดินต่อกันเลยนะครับลงไปพักผ่อนนะ ขออนุญาตแนะนำนะครับนำเรียนพิธีกรนะครับซึ่งนะครับคำถามของเรานะครับเมื่อกี้นี้เห็นตัวอย่างแล้วเนาะการของเด็กนะครับเป็นอย่างดีมั่นใจได้ในส่วนของคำถามนะครับ